เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องพระนะครับ อย่างที่ผมทำ short clip ไป เรียกว่าวัตถุมงคลดีกว่านะครับ วัตถุมงคลชุดญสสเพชรกลับนะครับ จัดสร้างโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ โดยหน่วยทหารพัฒนา ก็จัดสร้างขึ้นนะครับ ปี 2553 นะครับ เอาถ้าพูดกันตรงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นมตินะครับ การที่ทหารเขาจะทำอะไรเนี่ยนะต้องมีออเดอร์นะครับ ก็ต้องเป็นมติจากระดับสูงนะครับ จากผบ.สูงสุดนะครับผบ.เหล่าทัพแม่ทัพภาคนะครับ แล้วก็ค่อยมอบหมายให้หน่วยงานนี้ไปจัดการนะครับ ซึ่งทาง กองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยโดยหน่วยทหารพัฒนาเนี่ยก็ได้เอาเรื่องนี้นะครับนำเรื่องนี้ไปปรึกษานะครับ แล้วก็กราบทูลไปที่ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ สมเด็จพระญาณสังวรนะครับ ในสมัยนั้น ทีนี้ท่านก็อนุญาตนะครับ อนุญาตให้จัดสร้างนะครับ แล้วก็อนุญาตให้นำพระนามท่านไปประดิษฐานนะครับ ที่วัตถุมงคลเหล่านั้นด้วยนะครับญสสนะครับ ก็เป็นที่มานะครับของชื่อญสสเพชรกลับนะครับ พระอาจารย์นะครับ พระเกจินะครับ ที่ทำการอธิษฐานจิตเสกวัตถุมงคลนี้นะครับ ก็คือพระครูสังฆกิจบูรพาหรือหลวงปู่บัวถามโกนะครับ วัดเกาะตะเคียนหรือวัดศรีบูรพารามจังหวัดตราด โดยที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยก็ได้ให้จัดนะครับ พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเนี่ยที่วัดพระแก้วนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แต่พระกริ่งและพระชัยวัฒน์ชินบัญชรนะครับ อันนี้หล่อที่วัดบวรนิเวศนะครับ วัดบวรนิเวศ นะฮะและสมเด็จพระสังฆราชนะครับพระญาณสังวรเนี่ยท่านก็ได้มอบมวลสารนะครับ เป็นผงพิเศษต่างๆ จากวัดบวรนะครับ เพื่อร่วมจัดสร้างวัตถุมงคลในวาระนี้นะฮะเลิกในการหล่อพระกริ่งชินบัญชรนะครับญสสเพชรกลับเนี่ยนะครับ วันที่ 19 สิงหาคมนะครับ ปีพ.ศ. 2553 เป็นปีเสือเดือนสิงห์กระทิงวันนะครับ 19 สิงหา 53 เนี่ยและปีขาลเนี่ยเป็นปีเกิดของหลวงปู่บัวถามโกด้วยนะครับ และหลังจากนั้นก็ได้นำมาเข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วของเรานะครับ และที่สำคัญนะครับเหรียญที่จะแจกนะครับ จะแจกสำหรับทหารตำรวจข้าราชการนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ตรงนี้นะครับ หลวงปู่บัวท่านบอกกับทีมงานที่จัดสร้างเลยนะครับว่าให้ปั๊มเสร็จก่อนที่ตะวันจะตกดินนะครับ เหรียญชุดนี้ให้ปั๊มเสร็จก่อนที่ตะวันจะตกดิน เมื่อนำไปใช้ชีวิตจะได้ไม่ตกต่ำเหมือนตะวันที่กำลังจะตกดิน จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ท่านย้ำนักย้ำหนานะครับ ตรงนี้ ดังนั้นนะครับ เหรียญทองแดงเนี่ยจำนวนมากนะครับ เพราะว่าเหรียญทองแดงเนื้อทองแดงเนี่ยเจริญพรบนเนี่ยสร้าง 15,000 เหรียญนะครับ เจริญพรล่างก็ 15,000 เหรียญนะครับ เป็นจำนวนมาก โรงงานจึงต้องเร่งปั๊มครับ อย่างที่หลวงปู่บอกครับก็คือก่อนตะวันจะตกดินดังนั้นจึงมีการนะครับเหรียญเจริญพรบนเนี่ยนะฮะจึงมีการนำบล็อกทองคำนะครับแล้วก็บล็อกนวะ มาปั๊มช่วยด้วยเพื่อให้เสร็จก่อนตะวันจะตกดินนะฮะตรงนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่บัวปี53จึงมี3บล็อก3บล็อกก็จะมีอย่างที่บอกไปข้างต้นก็มีบล็อกทองแดงครับคือใช้ปั๊มทองแดงอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีการนำบล็อกที่ใช้ปั๊มเหรียญนวะเนี่ยเนื้อนวะเนี่ยมาปั๊มด้วยนะครับมาปั๊มเนื้อทองแดงด้วยแล้วก็บล็อกทองคำด้วยนะครับรายละเอียดของเหรียญเจริญพรนะครับทั้งเจริญพรบนและเจริญพรล่างนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับจะเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับ เจริญพรบนเจริญพรล่างนะครับอย่างละ86เหรียญนะฮะเนื้อเงินนะครับ เจริญพรบนและเจริญพรล่างอย่างละนะครับ486เหรียญนะฮะเนื้อนวะโลหะนะครับ บนล่างอย่างละนะครับ686เหรียญ แล้วก็เนื้อทองแดงครับบนล่างอย่างละ 15,000 เหรียญนะครับในใบจองนะครับในยอดจองเนี่ยเนื้อทองแดงทั้งล่างทั้งบนนี่จะมีอยู่แค่ 5,000 เหรียญนะครับอย่างละ 5,000 เหรียญนะ นั่นหมายความว่า 10,000 เหรียญเนี่ยส่วนที่เกิน 5,000 เหรียญนี้ก็คือแจกข้าราชการนะครับ ทหารตำรวจนะครับแล้วก็ข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ให้ประชาชนได้เช่าบูชานะครับซึ่งเหรียญเหล่านั้นเนี่ย จะไม่มีกล่องนะส่วนใหญ่จะไม่มีกล่องนะครับแต่จะเป็น ซองยาแล้วก็มีประทับไว้ว่าเป็นญสสเพชรกลับเป็นเหรียญเจริญพรอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะแต่ส่วน 5,000 เหรียญเนี่ยนะครับทั้งล่างทั้งบนเอาเนื้อทองแดงนะอันนี้จะมีกล่องให้เป็นลักษณะนี้นะครับเป็นกล่องลักษณะนี้กล่องสีแดงนะครับทีนี้วัตถุมงคลเนี่ยนอกจากเหรียญเจริญพรบนล่างแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีเหรียญไพรีพินาศนะครับลักษณะหน้าเหรียญนะครับก็จะเป็นแบบนี้หน้าเหรียญนี่ก็จะเป็นหลวงปู่บัวถามโกนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระไพรีพินาศนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ที่ผมเอามาให้ดูนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับนอกจากนั้นนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็จะมีพระกิ่งนะครับ จะมีพระกริ่งพระชัยวัฒน์นะครับชินบัญชรญสสเพชรกลับนะครับมีทั้งเนื้อนวะโลหะนะครับเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับ และใน3เนื้อนี้ก็จะมีทั้งก้นทองแดงนะครับก้นเงินก้นทองคำแล้วก็ก้นอุดผงนะครับ ก้นอุดผงแล้วก็ประทับตานะครับมีตรายสสอยู่ด้วยนะครับลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับชินบัญชรญสสเพชรกลับนะครับแบบนี้นะครับส่วนก้นก็มีการตะไบแต่งนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับญสส ประทับอยู่นะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นพระสังกัจจายนะครับพระสังกัจจาย นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะนี้แล้วก็เป็นพระปิดตายันยุ่งญสสเพชรกลับนะครับ อันนี้ที่เอามาโชว์นี้อันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ เมื่อกี้ข้างต้นได้ให้ดูเป็นเหรียญไพรีพินาศไปแล้วนะครับเป็นพระไพรีพินาศก็มีนะครับอันนี้พิมพ์จิ๋วนะครับพิมพ์จิ๋ว ขนาดองค์พระเนี่ยประมาณนะครับประมาณคร่าวๆนะประมาณ โตกว่าเหรียญบาทนิดนึงนะครับเหรียญบาทนิดนึงนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังนะฮะ อันนี้เนี่ยนะครับพระไพรีพินาศเนี่ยนะครับศึกษาดีๆนะครับลองศึกษาดูมี3พิมพ์นะครับมี A B C นะครับการแยกพิมพ์เนี่ยลองไปดูได้นะครับลองค้นทางโซเชียลได้หรือทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับจะมีวิธีการแยกพิมพ์อยู่นะครับ A B C ผมจะไม่นำรายละเอียดมาลงในคลิปนี้นะครับเพราะมันจะยาวเกินไปนะครับมีพิมพ์ A B C นะครับจำหน้าตาดีๆนะครับ พระเนื้อผงก็มีนะครับพระเนื้อผงเนี่ยที่เข้าร่วมพิธีด้วยนะครับด้วยก็คือพระปิดตาปลดหนี้นะครับ พระปิดตาปลดหนี้ของหลวงปู่บัว ถามโกนะครับวัดเกาะตะเคียน คือชุดนี้ครับอันนี้อยู่ในพิธีญสส เพชรกลับด้วยนะฮะ อ่ะทีนี้เรามาลงรายละเอียดนิดนึงนะ เจริญพรบนนะครับที่บอกว่ามี3บล็อกนะครับ ดูดีๆนะครับบล็อกทองแดงจะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้คือบล็อกทองแดงนะครับ บล็อกทองคำแล้วก็บล็อกนวะนะครับ จุดสังเกตนะครับ บล็อกทองคำเนี่ยนะครับ องค์พระหมายถึงว่ารูปหลวงปู่เนี่ยนะครับในส่วนของลำตัวแขนแล้วก็หน้าเนี่ย จะดูตอบกว่าจะดูผอมกว่าเนื้อบล็อกทองแดงนะครับ ดูนะฮะ ส่วนบล็อกนวะเนี่ยนะครับ จุดสังเกตนะครับจุดสังเกตหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณประมาณ 11 นาฬิกานะครับของเหรียญพระจะเห็นไหมฮะจะเห็นเป็นเหมือนเป็นเส้นตรงนะครับ ตัดส่วนโค้งอยู่ นะตรงนี้นะครับตรงที่วงให้ดูเนี่ยตรงนี้คือจุดสังเกตหลักนะครับของบล็อกนวะ นะ พอพูดถึงบล็อกนวะก็ดูเลยครับเนี่ยนะฮะ เนื้อนวะเทียบกับเนื้อทองแดงบล็อกเดียวกันนะครับเห็นไหมฮะจะเหมือนกันเป็นลักษณะนี้นะครับ ทั้งบล็อกทองแดงบล็อกทองคำบล็อกนวะอันนี้ต้องใช้การดูนะครับ การดูบ่อยๆนะครับจำเหรียญให้ได้จำให้ได้นะครับว่าหน้าเหรียญเนี่ย องค์พระหน้าพระเป็นยังไงนะครับต้องใช้ความจำนะครับ คือเหรียญนี้เนี่ยเอาตรงๆนะครับเป็นเหรียญที่ ผ่านมือผมน่าจะเยอะที่สุดนะครับ จากที่ผม ซื้อขายพระเนี่ยเหรียญทองแดงเนี่ยครับเจริญพรบนเนี่ยจะผ่านมือผมมากที่สุด ทั้งบล็อกทองแดงบล็อกทองคำบล็อกนวะนะครับจะผ่านมือผมมากที่สุดเพราะฉะนั้นผมจะจำได้ นะครับจะจำได้ว่าพระแท้คือยังไง นะและรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้มีเก๊แล้วนะครับมีเก๊แล้วเป็นเหรียญปั๊มด้วยนะครับแต่เก๊แบบคนละหน้าเลยแบบไหนครับแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้เนี่ยไม่เล่นนะครับไม่เล่นนะครับไม่เล่น อันนี้ก็คืออยู่นอกพิมพ์นะครับอยู่นอกบล็อกของรุ่นญสส เพชรกลับนะ เอามาดูด้านหลังเหรียญกันบ้างครับด้านหลังเหรียญเนี่ยจะเป็นยันนะครับ โสรสมงคลจักรวาลนะครับหรือบางท่านจะเรียกว่ามงคลโสรสครอบจักรวาลก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นยันที่หลวงปู่บัวใช้ประจำนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเหมือนหลวงปู่สุดวัดกาหลงก็ต้องยันตะก้อใช่ไหมถ้าหลวงปู่ทิมก็จะเป็นยันห้านะครับแต่ถ้าเป็นหลวงปู่บัวถามโกก็จะเป็นยันโสรสมงคลจักรวาลแบบนี้นะครับ ที่บางท่านเรียกว่ามงคลโสรสครอบจักรวาลเพราะว่าในนี้ใส่ไปทุกอย่างแล้วครับ แคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภเมตตามหานิยมอยู่ในนี้หมดนะครับบางท่านจึงเรียกว่าเป็นยันมงคลโสรสครอบจักรวาลนะครับ เนี่ยนะฮะลักษณะยันนะครับ มงคลโสรสครอบจักรวาลแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับของหลวงปู่บัวถามโกเนี่ยนะครับก็ได้ขนานนามนะครับให้ท่านว่าเป็นเทพเจ้าโชคลาภแห่งภาคตะวันออกนะครับคือที่มาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับที่มาคือญาติโยมที่เข้าไปกราบท่านเนี่ย นะก็จะจับเอาคำพูดท่านบ้างเอากริยาท่านบ้างนะครับมาตีเป็นเลขเป็นหวย แล้วก็ไปซื้อแล้วถูกนะครับ นั่นแหละครับที่มาแต่จริงๆแล้วหลวงปู่เนี่ยท่านไม่ได้เน้นทางนี้นะ ท่านไม่ได้บอกนะครับไม่ได้สอนแล้วก็ไม่ได้เน้นทางนี้นะท่านจะเน้นเสมอว่าให้ขยันทำมาหากินนะครับให้ขยันทำมาหากินในอาชีพสุจริตนะครับมีอิทธิบาทสี่แล้วจะสำเร็จเองนะครับ แล้วผมไปรู้จักหลวงปู่บัวถามโกท่านได้ยังไงนะครับไปรู้จักวัตถุมงคลท่านได้ยังไง คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มมาจากว่า ผมชอบพระผงพายกุมารก่อนนะครับพระผงพายกุมารก่อนก็คือมันเริ่มจากผมไปได้ พระผงพายกุมารเนี่ยไม่ใช่ของหลวงปู่ทิมนะครับเป็นของหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับเป็นรุ่น2นั่งทับกุมาร ได้มาเนี่ย แล้ว น้องที่บริษัทตอนนั้นผมยังอยู่ลิทาอยู่นะน้องที่บริษัทที่เป็นโฟร์แมนไอ้นี่ก็ชอบพระเหมือนกันก็เข้ามาคุยกับผมนะครับก็คุย มันหายากนะครับของหลวงพ่อเต๋นี่หายากนะครับแล้วสนนราคาก็ตอนนั้นก็แรงอยู่นะครับ ทีนี้ก็เลยมองไปถึงหลวงปู่ทิมไม่ใช่บล็อกไม่ใช่ขุนแผนบล็อกแรกที่เป็นล้านนะครับ ก็จะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับพวกขุนแผนระฆังทองอย่างเงี้ยฮะระฆังทองเจดีทองนะครับ รุ่นยอดฉัตรรุ่นสากหักแล้วก็ขุนแผนหลวงพ่อสาครเนี่ยนะ พอคุยกันเรื่องพระสายภาคตะวันออกเนี่ยน้องผมเลยบอกว่าพี่ ลองดูเหรียญของหลวงปู่บัวถามโกสิ เอางี้พี่ลองไปอ่านดูว่า ชุดญสสเพชรกลับเป็นยังไง นั่นแหละครับผมก็เลยไปค้นอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปค้นแล้วก็หานะครับแล้วก็อ่านดูว่า อ่านประวัติท่านว่าความเป็นมาท่านเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ได้ทราบนะครับว่าความเป็นมาท่านเนี่ย ถ้าไม่ผิดนะครับท่านจะเกิดปีพ.ศ. 2467นะ67หรือ69เนี่ย มันผมตัวเลขนี่มันคากันอยู่2อัน นะฮะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับซึ่งก่อนที่ท่านจะบรรพชาเนี่ยนะครับท่านมีความสนใจนะครับหลวงปู่บัวถามโกเนี่ยมีความสนใจทางด้านงานช่าง นะครับงานช่างและงานศิลปะนะครับเป็นอย่างมากนะครับจนอายุท่านได้23ปี นะครับ23ปีท่านเลยตัดสินใจสละทางโลกนะครับแล้วก็ออกบรรพชา นะครับออกบรรพชาก็ได้บรรพชาอยู่ที่วัดในจังหวัดตราดนั่นแหละนะครับอยู่แถวนั้นแหละแต่ยังไม่ใช่วัดเกาะตะเคียนนะครับยังไม่ใช่วัดเกาะตะเคียน นะครับ แล้วท่านก็ได้เรียนรู้นะครับวิชาต่างๆเยอะนะครับของหลวงปู่บัวเนี่ยนะคือว่ากันว่าท่านได้เรียนวิชากับกงเตืองกับ หลวงปู่สังเท่าด้วยนะครับหลวงปู่สังเท่าด้วยแล้วก็ท่านสำเร็จวิชา108นะและที่เด่นจริงๆนะครับของหลวงปู่บัวถามโกคือน้ำมันงานะครับ น้ำมันงานะครับของหลวงปู่บัวเนี่ยอันนี้เด่นมากนะครับซึ่งท่านจะใช้นะครับในการผสมกับมวลสารพระผงอยู่นะ พระเนื้อผงเนี่ยที่น่าสนใจของท่านก็มีนะครับมีหลายรุ่นนะครับอย่างเช่นพระปิดตาปลดหนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับอีกอันนึงนะครับพระผงที่ผมบอกว่าอันนี้พลาดไม่ได้นะครับถ้าใครเก็บสายหลวงปู่บัวแล้วนะครับ ก็คือนะครับพระขุนแผนมงคลมหาเศรษฐีนะพระขุนแผนมงคลมหาเศรษฐีนะครับจะมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ นะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่จะมีทั้งตะกรุดทองแดงโคตรทองแดงนะครับ ตะกรุดเงินโคตรเงินแล้วก็ตะกรุดทองคำโคตรเงินโคตรทองคำ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้ เรามาพูดถึงเหรียญหลักนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับที่ผมบอกว่าเป็นเหรียญหลักหรือวัตถุมงคลหลักของหลวงปู่บัวถามโกเนี่ยนะผมอาจจะคิดต่างจากท่านอื่นก็ได้นะครับ เอาหลักๆแล้วของผมนะครับก็คือเหรียญไพรีพินาศปี53นะครับอยู่ในชุดญสสเพชรกลับ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วต่อมานะครับก็คือเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับเจริญพรบนนะครับ และเจริญพรล่างนะครับ ต่อมา ก็เป็นเหรียญห่วงเชื่อมสร้างบารมีครับปี53นะครับเหรียญห่วงเชื่อมสร้างบารมี นะฮะ อันนี้ เหรียญสวยนะครับแล้วด้านหน้านี่แกะสวยมากนะครับแกะสวยมากนะครับ รูปหน้าหลวงปู่นี่สวยมากนะครับ เหรียญนี้พิเศษนะครับมีบล็อกที่เล่นเป็นพิเศษด้วยนะครับ บล็อกที่เล่นเป็นพิเศษก็คือบล็อกหัวขีดครับ บล็อกหัวขีดเนี่ยนะครับจะเจอนะครับจะเจอในเนื้อทองเหลืองนะครับทองฝาบาทเนี่ยแล้วก็เนื้อนวโลหะนะครับ คือที่เกิดบล็อกหัวขีดขึ้นมาก็เอาง่ายๆก็เกิดจากการชำรุดของบล็อกในการปั๊มนั่นนะครับแต่มันกลับกลายเป็นสิ่งพิเศษนะครับที่เล่นหากันแพงกว่าเหรียญปกตินะครับ สังเกตนะครับสังเกตที่ ตรงศีรษะท่านนะครับเนี่ยครับตรงนี้ที่ซูมให้ดูเนี่ยจะเป็นเหมือนมีเนื้อเกินนะครับอันนี้เรียกบล็อกหัวขีดนะครับ จะเจอนะครับในเนื้อที่ผ่านมานะที่ผมเจอนะก็คือในเนื้อทองเหลือง นะครับ แล้วก็นวโลหะนะฮะ จุดสังเกตอื่นๆมีนะครับลองไปดูตามอินเทอร์เน็ตค้นหาในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตมี ท่านที่บอกไว้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวมันจะยาวมากนะครับอันนี้คือจุดสังเกตหลักนะครับ ต่อมานะครับที่ผมถือว่าเป็นหลักเลยนะก็คือพระกริ่งชินบัญชรญสส เพชรกลับและพระชัยวัฒน์นะครับ นี่ฮะลักษณะนี้นะครับ เมื่อกี้บอกนะครับว่าฐานเนี่ยที่ใต้ฐานจะมีการอุดนะครับเป็น ก้นทองแดงก้น เงินก้นทองคำแล้วก็ก้นอุดผงแล้วก็มีญสสอยู่นะครับประทับอยู่นะฮะและที่สำคัญดูตรงนี้นะครับดูตรงโค้ดนะครับโค้ดเพชรนะครับ จะมีโค้ดเพชรนะครับแล้วก็มีโค้ดบอในดอกบัวนะครับ โค้ดดอกบัวโค้ดบอในดอกบัวและโค้ดเพชร นะครับเมื่อพูดถึงพระกริ่งชินบัญชรญสส เพชรกลับแล้วก็ต้องพูดถึงพระกริ่งมงคลมหาเศรษฐีครับ อันนั้นก็หลักอีกรุ่นหนึ่งนะครับทั้งพระกริ่งพระชัยวัฒน์แต่สนนราคานี่ก็ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเสมา7รอบครับเสมา7รอบปี53เหมือนกันนะครับ เสมา7รอบนี้ก็จะมีทั้งเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ มีเนื้อนวโลหะเนื้อเงินเนื้อเงินลงยานะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำขอบทองคำนะครับแล้วก็เนื้อทองคำลงยานะครับ และในเหรียญเสมา7รอบเนี่ยนะครับ ยังมีเหรียญที่ลักษณะคล้ายกันจริงๆแล้วก็สร้างวาระเดียวกัน นะครับคาดว่าสร้างวาระเดียวกันนะครับแต่จะเรียกว่าเป็นเหรียญสร้างโรงพยาบาลตราดนะครับ เหรียญเสมาสร้างโรงพยาบาลตราดนะครับ จะมีทั้งแบบสังฆาติขีดนะครับและก็สังฆาติเรียบ นะฮะ มีจานด้วยในบางเหรียญนะครับลักษณะเหรียญจะเหมือนกับเสมา7รอบนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญหลักอีกชุดหนึ่งนะครับของหลวงปู่บัวถามโกสำหรับผมนะครับ ไอ้นอกจากที่ผมว่านี้ยังมีอีกเยอะนะครับวัตถุมงคลของท่านนะครับ เป็นบงกฎบุรพาก็มีนะครับเป็นพระกริ่งศรีสุทโธก็มีนะครับเหรียญกตัญญูเมตตานะครับเหรียญมงคลชีวิต88นะฮะ รุ่นหลังๆนี่มีเป็นพระแก้วมรกตมีนะครับแต่มีเยอะนะครับมีเยอะนะครับ อันนี้สำหรับ ถ้าท่านใดที่จะใช้ พุทธคุณนะครับใช้เป็นพุทธคุณเนี่ยนะครับได้ทุกรุ่นครับสำหรับหลวงปู่บัว ถามโกได้ทุกรุ่นนะฮะไม่จำเป็นต้องมาเป็นเหรียญหลักอย่างที่ผมว่า เดี๋ยวครั้งหน้าครับ 2 in 1 ครับ ผงพายกุมารบวกหลวงปู่บัว ถามโกนะครับ 2 in 1 นะครับจะเป็นรุ่นไหนยังไงเดี๋ยว พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ยาวมากแล้วครับ สวัสดีครับ